สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กช็อกโกแลตลาวาครับเป็นเค้กก้อนเล็กๆน่ารักสีสันหน้าตาน่าทานแถมทำไม่ยากด้วยนะครับตัวเค้กช็อกโกแลตมีความนุ่มฟูรสชาติหวานมันกำลังดีนะครับราดเพิ่มความอร่อยด้วยซอสช็อกโกแลตที่มีความชุ่มฉ่ำนะครับทำให้เค้กเนี่ยอร่อยมากขึ้นด้วยครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำทานทำขายได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของเค้กสปันจ์นะครับเราใช้ไข่ไก่แช่เย็นเบอร์2 4 ฟองน้ำเปล่า60 กรัมแป้งเค้ก125 กรัมน้ำตาลทราย80 กรัมผงโกโก้15 กรัมเนยสดชนิดจืดละลาย100 กรัมเกลือเศษ1/4 ช้อนชาแป้งข้าวโพด10 กรัมผงฟู1ช้อนชาแล้วก็ SP 20 กรัมครับต่อไปในส่วนของซอสช็อกโกแลตนะครับเราใช้นมสดชนิดจืด500 กรัมดาร์กช็อกโกแลตคอมพาวด์150 กรัมน้ำตาลทราย80 กรัมแป้งข้าวโพด30 กรัมเกลือเศษ1/4 ช้อนชาแล้วก็เนยสดชนิดจืด10 กรัมครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำไข่ไก่แช่เย็น4 ฟองใส่ลงในโถตีแป้งนะครับจากนั้นเราก็ใส่แป้งเค้กแป้งข้าวโพดผงฟูแล้วก็ผงโกโก้นำมาร่อนให้ละเอียดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำเปล่าลงไปครับ จากนั้นเราใช้ตะกร้อคนให้เข้ากันก่อนนะครับเวลาเราตีเนี่ยตัวแป้งจะได้ไม่ฟุ้งกระจายครับ พอเราคนเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเรานำ SP ปาดที่หัวตะกร้อเลยนะครับ จากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ1นาทีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะหยุดปาดโถ1รอบครับ ส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นนะครับเราปาดตามขอบเราก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยนะครับ วิธีการนี้ก็จะทำให้เค้กเนี่ยเนื้อเนียนขึ้นฟูแล้วก็ไม่เป็นไตด้วยนะครับ พอเราปาดโถเสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วสูงสุดตีต่ออีกประมาณ10นาทีจนแป้งขึ้นฟูเลยครับ พอเราตีครบ10นาทีนะครับตัวแป้งก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยครับ เราก็จะหยุดปาดโถอีก1รอบนะครับปาดตรงขอบแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถเลยครับ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเป็นความเร็วปานกลางนะครับจากนั้นเรานำเนยสดชนิดจืดละลายมาหยอดเป็นเส้นใส่ลงไปแบบนี้เรื่อยๆจนหมดเลยครับ วิธีการนี้จะทำให้เนยกับแป้งเนี่ยเข้ากันได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้เนยกับแป้งเนี่ยไม่แยกชั้นกันด้วยครับ พอเราทยอยเทเนยสดชนิดจืดละลายจนหมดแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ตีต่ออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็หยุดปาดโถอีกหนึ่งรอบครับ เราปาดโถบ่อยๆแบบนี้นะครับ ส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นเราตีต่อด้วยความเร็วต่ำสุดอีกประมาณ 30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดฟองอากาศครับ พอเราตีครบ 30 วินาทีนะครับ ส่วนผสมของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะได้แป้งเนื้อเหนียวนุ่มแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราใช้ไม้พายเนี่ยปาดเก็บความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราปาดตามขอบปาดให้ถึงก้นโถแล้วก็คนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการตีเค้กสปันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป daddy จะใช้พิมพ์ขันข้าวเบอร์ 9 เป็นพิมพ์ในการอบขนมนะครับ ตัวพิมพ์ขันข้าวเนี่ย daddy จะทาด้วยเนยให้ทั่วเลยนะครับ เวลาเราอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเคาะขนมออกจากพิมพ์ได้ง่าย ๆ เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักเค้กใส่พิมพ์ได้เลยครับ daddy จะตักเนื้อเค้กใส่ลงไปประมาณ2ใน3ของพิมพ์นะครับเราเหลือด้านบนไว้1ส่วน เพื่อเวลาเราอบแล้วเนี่ยตัวเค้กก็จะฟูขึ้นเต็มพิมพ์พอดีเลยครับ ใน1สูตรของเราวันนี้เราจะได้เค้กทั้งหมดประมาณ10ก้อนครับพอเราตักเค้กใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว daddy จะนำมาเคาะเบาๆประมาณ 3-4 ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศ ตัวเค้กเราจะได้แน่นขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ เราจะตั้งเตาอบที่อุณหภูมิ 150 องศา เปิดไฟบนล่าง เปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 20 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราจะต้องวอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีนะครับ วันนี้ daddy จะอบถาดตรงกลางนะครับ ตัวเค้กจะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบ 20 นาที ขนมเค้กของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำออกจากเตาอบได้เลยครับ พอเรานำออกจากเตาอบเสร็จแล้ว daddy จะนำมาเคาะเบาๆประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ เพื่อให้เค้กเนี่ยมันหลุดออกจากพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาคว่ำไว้บนตะแกรงเพื่อผึ่งให้เค้กเนี่ยมันเย็นเร็วขึ้นนะครับ ตัวเค้กจะได้ไม่แฉะครับ เราจะพักเค้กไว้ให้เย็นสนิทเลยนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาราดซอสช็อกโกแลตครับ นี่นะครับ วันนี้เราจะได้เค้กทั้งหมดประมาณ 10 ก้อนครับ พอเราพักเค้กจนเย็นสนิทแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำซอสช็อกโกแลตกันครับ อย่างแรกเราก็นำหม้อตั้งไฟอ่อนๆนะครับ จากนั้นเราก็ใส่นมสดชนิดจืดลงไปครับ ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลต compound น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็แป้งข้าวโพดครับ จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็คนต่อไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเนี่ยมันข้นหนืดแบบนี้เลยครับ จากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเนยสดชนิดจืดมาใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนเนยละลายเข้ากันเลยครับ ตัวเนยเนี่ยนอกจากจะทำให้ซอสช็อกโกแลตของเราเนี่ยหอมแล้วนะครับ ก็ยังทำให้ซอสช็อกโกแลตของเราเนี่ยมีความเงาสวยด้วยครับ พอเราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไป daddy จะใช้ถาดกระดาษเบอร์ S160P นะครับ ตัวถาดนี้ก็จะมีฝาปิดมาให้เลยนะครับ เวลาเราใส่ขนมเสร็จแล้วเราก็สามารถปิดฝาเก็บได้เลยนะครับ แบบนี้ก็สะดวกมากๆเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำขนมเค้กที่เราพักจนเย็นสนิทแล้วมาใส่ตรงกลางของถาดแบบนี้เลยครับ เราจะใส่ถาดละชิ้นนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำซอสช็อกโกแลตมาราดใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้เลยครับ ตัวซอสช็อกโกแลตเนี่ยเราจะต้องราดตอนที่ซอสยังร้อนๆนะครับ ตัวซอสเนี่ยมันจะได้ไหลเยิ้มแล้วก็คลุมขนมเค้กแบบนี้เลยครับ นี่นะครับ เราตักใส่ประมาณ2กระบวยนะครับ ตัวซอสช็อกโกแลตก็จะไหลคลุมเค้กพอดีเลยครับ ข้อสำคัญก็คือตัวซอสช็อกโกแลตเนี่ยมันจะต้องร้อนอยู่นะครับ เราถึงจะสามารถราดคลุมแบบนี้ได้นะครับ ถ้าซอสช็อกโกแลตของเพื่อนๆมันแข็งตัวก่อนที่เราจะราดหมดนะครับ เราก็สามารถนำไปอุ่นด้วยไฟอ่อนๆ ตัวซอสมันก็จะกลับมาไหลเยิ้มแบบนี้ครับ เราก็ราดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไป daddy จะใช้ช็อกโกแลต Elfie Two Tone นะครับ สีขาวกับสีชมพูแบบนี้นะครับ มาตกแต่งหน้าครับ เพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เราก็นำมาบี้ให้ละเอียดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำมาโรยที่หน้าขนมได้เลยครับ นี่นะครับ เราก็โรยไปที่หน้าขนมตามชอบแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะใส่มากใส่น้อยก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ หรือใครจะใช้เป็นแบบอื่นก็ได้นะครับ จะใช้เป็นเชอร์รี่อย่างนี้ก็สวยงามนะครับ เราก็โรยไปเรื่อยๆแบบนี้จนครบเลยนะครับ พอเราครบแล้วเราก็สามารถปิดฝานำไปเก็บนำไปทานหรือนำไปขายได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเค้กช็อกโกแลตลาวาครับ วันนี้เราทำใส่พิมพ์ขันข้าวถ้วยเล็กๆนะครับ มันก็จะดูน่ารักหน้าตาน่าทานนะครับ ตัวเค้กช็อกโกแลตก็นุ่มฟูหวานมันกำลังดีนะครับ แล้วก็ราดด้วยซอสช็อกโกแลตเยิ้มๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับ ทานตอนอุ่นๆร้อนๆก็อร่อย หรือจะนำไปแช่เย็นก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำไม่ยากนะครับ แล้วก็ลูกๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ